ก่อนรับชมคลิปนี้ ฝากกดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ งา จอม และเอื้อ ทั้งสามอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแถบชายป่าชายเขาทางภาคอีสาน ถ้าเป็นปัจจุบันคงเรียกว่าเทือกเขาภูพาน ในยุคที่เงินไม่ถึงหนึ่งบาท มีค่ามากมาย ไม่ค่อยมีการซื้อขายมีแต่การแลกเปลี่ยน ทั้งสามยึดอาชีพทำไร่ทำนา ช่วงไหนว่างก็จะเข้าป่าหาของป่ามาขาย วันนี้ทั้งสามก็เพิ่งออกจากป่า พอพลบค่ำก็เอาของที่ได้มาจัดหุงหาอาหารและนั่งกินกัน เฮ้ย เป็นยังไงบ้างวะ ข้าได้ยินว่าพวกเองเพิ่งออกจากป่ามา ได้เก้งติดมือมาสักตัวไหม อยู่ๆข้าก็นึกอยากกินขึ้นมา โอ้ยไม่มีเลยตา ไม่ได้เข้าป่าไปลึกขนาดนั้น ไปหาแถวชายป่านี่แหละ เดี๋ยวอีกสองสามวัน พวกข้าก็จะเข้าป่าไปอีก ถ้าได้มา เดี๋ยวข้าจะเอาไปให้ที่บ้านนะตา เออเออ ให้มันได้มาล่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหลังเก็บเกี่ยวข้าว หมดฟ้าหมดฝน ไม่ได้ทำไร่ไถนา ทั้งสามจึงมีเวลาว่างเยอะ เลยชอบชวนกันเข้าไปหาของป่าอยู่บ่อยครั้ง พอถึงวันนัดหมาย ทั้งสามคนก็เตรียมเสบียงอาหาร ปืนผาหน้าไม้ครบมือกันทุกคน พวกเขาเตรียมเสบียงอาหารสำหรับค้างแรมเยอะกว่าทุกครั้ง เพราะตั้งใจว่าจะเข้าไปในป่าที่ลึกกว่าเดิม และหวังที่จะพบกับสัตว์น้อยใหญ่ ให้พวกเขาล่าได้มากขึ้น วันแรกในการเดินทาง ปืนไม่ถูกยิงออกไปเลยสักนัด เพราะพวกเขาไม่ล่าสัตว์เพื่อที่จะเร่งฝีเท้า เดินเข้าป่าให้ได้ลึกที่สุด พอแสงตะวันเริ่มหมด ก็พากันหยิบจับเศษไม้แห้ง คนละท่อนสองท่อน หยุดพักก่อไฟทำอาหาร ในจุดที่เหมาะที่ควร พวกเขานั่งพูดคุยกันสัพเพเหระ ก่อนจะแยกย้ายกันเข้านอน โอ้ยช่วยด้วย เสียงร้องขอความช่วยเหลือดังลั่นป่า ทุกคนสะดุ้งตื่นขึ้นมา ก็พบว่าจอมนั้นหายตัวไป งากับเอื้อรู้ได้ทันที ว่าต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับจอมแน่ๆทั้งสองเดินออกตามหารอบบริเวณที่พวกเขาพักแรม ไม่กล้าเดินออกไปไกลนัก งากับเอื้อ ได้แต่นั่งภาวนา รอให้ฟ้าสางแล้วค่อยออกตามหาจอม เพราะรู้ดีว่าป่าลึกในเวลาค่ำคืนนั้นอันตรายเพียงใด พอฟ้าสางทั้งสองคนก็มองเห็นร่องรอยเหมือนกับมีตัวอะไรมาลากตัวจอมไป เอ็งคิดว่าเป็นเสือหรือเปล่าวะ แกลองมองดูดีๆสิ นั่นมันไม่ใช่ร่องรอยของเสือสักหน่อย ต่างคนต่างสงสัย ยิ่งคิดยิ่งแปลกใจ รอยของมันเหมือนรอยเท้าคนขนาดเล็กแต่เป็นรอยจ้ำๆเหมือนเป็นการกระโดดไปยังไงอย่างนั้น ด้วยความสงสัยและเป็นห่วงเพื่อน งากับเอื้อตัดสินใจเดินตามรอยนั้นไป พวกเขาทั้งสอง ใช้เวลาเดินตามรอยเท้าแปลกประหลาดนั้นอยู่นานพอควร ก่อนรอยเท้านั้นจะมาหยุดอยู่ตรงโพรงถ้ำขนาดเล็กๆแห่งหนึ่ง ทั้งสองยืนกล้าๆกลัวๆอยู่หน้าถ้ำสักพักหนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจเดินเข้าไปด้วยฝีเท้าอันเงียบเชียบ พอเดินเข้าไป พวกเขาก็ต้องตะลึงกับสิ่งที่เห็น ซากกระดูกสัตว์น้อยใหญ่ ส่งกลิ่นเหม็นสาบเหม็นเน่าคละคลุ้ง แทบอยากจะอาเจียนออกมาตรงนั้น ทั้งสองตัดสินใจเดินเข้าไปต่อในโพรงถ้ำ แต่ยิ่งเดินเข้าไปโพรงก็ยิ่งเล็กลงเรื่อยๆพวกเขาหยุดผงะกับอะไรบางอย่าง ที่กำลังตะกุยกินอะไรสักอย่างอยู่ ตัวของมันเหม็นเน่าน่าเกลียดน่ากลัวจนบอกไม่ถูก หงาเห็นอย่างนั้น ก็ลั่นไกปืนด้วยความโกรธโดยไม่ถามอะไรสักคำ เพราะมั่นใจเป็นแน่แท้ ว่าร่างที่กำลังถูกตะกุยกินเครื่องในอยู่นั้นเป็นจอมแน่ๆผีร้ายถูกปืนของหงายิงเข้าไปก็ตกใจ มันกระโจนหนีเข้าไปในหลืบถ้ำขนาดเล็ก ทำให้ไม่สามารถตามเข้าไปได้ หงากับเอื้อก็ได้แต่ยืนมองร่างของจอมที่นอนตายอย่างอนาถ สภาพถูกควักเครื่องในออกมากินจนหมด นี่มันตัวอะไรกันวะ เจอดีแล้วล่ะพวกเรา ผีป่าผีกองกอย เกิดมาเคยได้ยินแต่เรื่องเล่า ไม่คิดว่ามันจะมีจริงๆรีบออกจากป่านี้กันเถอะ เดี๋ยวมืดค่ำ มันยิ่งจะมีฤทธิ์เดชมากกว่านี้ พูดแล้วทั้งสองก็รีบเดินทางกลับ แต่ยิ่งเดินก็ยิ่งไม่คุ้นว่าเป็นทางที่เคยมา ยิ่งเดินป่าก็ยิ่งเงียบสงัด ไม่มีแม้เสียงนกกาให้ได้ยินเลยสักตัว ทุกคนรู้ตัวดีว่ากำลังหลงทาง แต่ก็ต้องเดินทางต่อด้วยความกดดัน เพราะถ้าค่ำมืดแล้ว ผีร้ายตนนั้นต้องกลับมาเอาคืนพวกตนแน่ ข้าพอจะรู้แล้วแหละ ทำไมพวกเรา ถึงเดินไม่ไปไหนมาไหนกันสักที นี่คือเครือเถาหลง สงสัยพวกเราจะเดินเหยียบมันเข้าให้แล้วแหละ เครือเถาหลง หรือเรียกอีกชื่อว่า เครือสาวหลง โบราณเชื่อว่าเป็นเส้นผมของนางไม้ ถ้าเกิดผู้ใดเดินเหยียบหรือเดินข้าม ก็จะเกิดอาการมึนงงหลงทาง แม้พรานชำนาญป่า ที่เข้าออกป่ามาตั้งแต่เด็กจนแก่ ถ้าเผลอไปข้ามมันเข้าเมื่อไหร่ ก็ต้องหลงป่ากันทุกราย ทั้งสองคน คุกเข่าลงตรงหน้าต้นไม้ใหญ่ พร้อมกับกล่าวขอขมาลาโทษ ถ้าทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดไป ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขา ยกโทษและปล่อยให้เขาทั้งสองออกไปจากป่าอย่างปลอดภัยด้วยเถิด หลังจากพวกเขาหลงป่ามาค่อนวัน ก็จวนจะมืดแล้ว พวกเขาเดินต่อได้สักพักก็เริ่มคุ้นกับเส้นทาง เหมือนเป็นทางที่พวกเขาเดินมา แต่ก็ไม่สามารถเดินทางต่อไปได้เพราะฟ้าเริ่มมืดแล้ว ถึงทั้งสองคนจะไม่ใช่พรานป่า แต่ก็พอรู้ว่าควรต้องทำยังไง รีบตัดไม้มาทำห้างก่อนจะค่ำมืดเร็ว ถ้านอนข้างล่างมีหวังไอ้ผีร้ายนั่นมันมาจกกินตับไตเราแน่ งากับเอื้อรีบตัดไม้มาทำห้าง ขัดห้างตามวิธีเรียบง่ายของพวกเขา แล้วรีบขึ้นห้างก่อนจะมืดค่ำทั้งสองนั่งใจจดใจจ่ออยู่บนห้าง พวกเขาได้แต่ภาวนาให้คืนนี้ผ่านไปด้วยดี เวลาย่างเข้ายามสาม หรือราวๆตีสองเศษๆป่าก็เงียบสงัดต้นไม้ไม่ไหวติงเลยสักต้น จู่ๆก็มีเสียงประหลาดเกิดขึ้น กลางป่าที่เงียบสงัด มีเสียงเหมือนตัวอะไรกำลังกระโดดไปมา รอบๆห้างของพวกเขา ทั้งสอง เพ่งตามองตามเสียงตาไม่กระพริบ ผีร้ายกระโจนออกมาจากพุ่มไม้ พอได้เห็นร่างของผีตนนั้น พวกเขาก็รู้ได้ทันที ว่านี่คือลักษณะของผีกองกอย หรือผีโป่งข้าง ตามเรื่องเล่าที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าต่อกันมา มันเป็นผีที่มีขาข้างเดียว เคลื่อนที่ด้วยการกระโดดไปมาด้วยขาข้างเดียวที่มีอยู่ มันจะคอยจกกินตับไตไส้พุงหรือดูดกินเลือดจากหัวแม่เท้าของคนที่มาพักแรมในป่า ถึงจะจับปืนอยู่แน่น แต่พอเจอเข้ากับสิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัวขนาดนี้ พวกเขาถึงกับมือไม้สั่นทำอะไรไม่ถูก มันยืนมองมาที่พวกเขาด้วยตาดวงโต ทำตาเลิกลัก จ้องมองพวกเขาไปมา ราวกับว่ามันกำลังเลือกเหยื่อ พอได้สติ หงาก็ตะโกนขึ้น ยิงมันเลย ทั้งสองคนลั่นไกพร้อมกัน เสียงปืนดังสนั่นลั่นป่า ส่วนผีร้ายก็กระโจนหนีไป ไม่มีใครรู้ว่ากระสุนปืนเข้าลำตัวมันหรือไม่ แต่ที่โล่งใจคือมันกระโจนหนีเข้าป่าไปแล้ว แต่โล่งใจไปได้ชั่วครู่ ต้นไม้ที่พวกเขาทั้งสองทำห้างไว้ก็สั่นไหวอย่างรุนแรง ผีกองกอยร่างเล็ก แต่มีแรงเยอะกว่าคนทั่วไป สามสี่ เท่า มันกำลังเขย่าต้นไม้อยู่ ปืนที่ยิงได้ทีละนัดในสมัยนั้น ก็กลายเป็นเศษเหล็กไปทันที หง่าและเอื้อกระโดดลงห้างโดยไม่กลัวเจ็บเลยสักนิด วิ่งเตลิดไปคนละทิศคนละทาง เอื้อวิ่งปนเดินด้วยความเหนื่อย ก่อนจะได้ยินเสียงกระโดดไล่หลังมาอย่างไม่หยุด ทันใดนั้น มือดำเมี่ยมก็ได้ทะลุร่างของเอื้อจากข้างหลังก่อนที่เขาจะล้มตัวลงนอนกับพื้น โชคร้ายของเอื้อ ถึงเขาจะวิ่งเร็ว แต่ผีกองกอยก็เลือกที่จะตามเขามา มันควักตับไตไส้พุงของเอื้อออกมา ตะกุยจนไม่เหลือชิ้นดี ส่วนหงาที่วิ่งเตลิดไปอีกทาง ก็ขึ้นไปหลบบนต้นไม้ พอรุ่งสาง เขาก็ออกตามหาเอื้อ แต่ก็ถึงกับเข่าอ่อน เมื่อพบว่าตนนั้นคือผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว ศพของเอื้อไม่ได้ถูกกินตับไตไส้พุงแต่อย่างใด มันเพียงแต่ตะกุยร่างของเอื้อจนแหลกลาน เหมือนกับโกรธแค้นที่เข้าไปยิงมันถึงถิ่น หงารู้ทันทีว่าถ้าต้องอยู่ในป่านี้อีกคืน เขาต้องตายแน่ๆ หงาจึงรีบเดินทางกลับก่อนที่ฟ้าจะมืดในวันนี้ ได้มาไหมล่ะ เก้งที่ข้าสั่ง ตาเงียบได้ยินข่าวว่าพวกของหงาออกมาจากป่า ก็มาทวงถามเนื้อเก้งที่ได้สั่งไว้ หงาจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ตาเงียมฟัง เอ็งโชคดีแล้วที่เอาชีวิตรอดกลับมาได้ ป่าแถบนั้นพลานป่าพลานเก่าแก่ที่มีวิชาอาคม ยังไม่อยากเข้าไปใกล้เลย วันรุ่งขึ้น หงาก็ได้นำทางหมอธรรมและชาวบ้านเข้าไปทำพิธีเรียกวิญญาณของเพื่อนทั้งสองคนกลับบ้าน ส่วนตัวเขาก็ไม่คิดจะเข้าป่าแห่งนั้นอีกเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานเรื่องเล่าของผีกองกอย ที่มีคนเฒ่าคนแก่ทางเทือกเขาภูพาน จังหวัดสกลนคร ได้เล่าไว้เกี่ยวกับเรื่องที่ชาวบ้านเข้าไปหาของป่า แล้วเจอเข้ากับผีกองกอยหรือผีโป่งข้าง เรื่องราวก็มีเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านรับชมเพื่อความบันเทิง